สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองการเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ ปี 2021 นะครับก็นับเป็นข่าวดีนะที่มีวัคซีนโควิด -19 นะครับที่จะสามารถนะเข้ามาช่วย ป้องกันนะครับการระบาดนะของโรคโควิด -19 และดูเหมือนว่าจะเป็นความหวังนะของคนจำนวนมากนะครับนะที่เหมือนกับยาวิเศษนะที่จะสามารถแก้ไขปัญหารอบด้านนะไม่ว่าจะเป็นปัญหาสาธารณสุขปัญหาเศรษฐกิจการเงินทั่วโลกในขณะนี้นะครับ คราวนี้นะครับนะวันนี้จะมาชวนคุยว่าเราจะเชื่ออะไรดีนะระหว่าง Technical นะก็คือการวิเคราะห์ทางเทคนิค การเปลี่ยนแปลงนะครับของวงรอบวัฏจักร กับ Sentimental นะครับคือเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะรวมถึงความคาดหวังเนี่ยแหละครับนะจากวัคซีน อะไรนะครับนะจะ เป็นสิ่งที่เราควรเชื่อ อะไรนะครับเป็นสิ่งที่นะเราควรจะนำมาพิจารณานะครับนะในปี 64 และปี 65 นะครับถึงการเตรียมตัวของเราในทางด้านเศรษฐกิจการเงินต่างๆนะเพราะฉะนั้นวันนี้จะมาชวนคุยกันนะครับนะว่าอารมณ์ความรู้สึกของผู้คนในขณะนี้รู้สึกว่าจะมีกำลังจิตกำลังใจนะมีความหวัง นะถ้าปี 2020 เป็นปีแห่งความหดหู่ท้อแท้สิ้นหวังนะครับเพราะว่าการระบาดของโควิด -19 ต้องบอกว่าปี 2021 เนี่ยเมื่อมีวัคซีนโควิด -19 ออกมานะหลายยี่ห้อเหลือเกินนะเป็นปีแห่งความหวัง ว่าอะไรอะไรจะดีขึ้นมานะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสาธารณสุขแล้วก็ในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินนะครับ ดูได้จากนะครับในตลาดทุนตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ สูงขึ้นมาต่อเนื่องนะครับนะนับตั้งแต่ต้นปีนะเหมือนกับว่าเป็นสัญญาณนะครับของนักลงทุน นะครับของผู้ ที่อยู่ในการลงทุนเนี่ยนะครับแสดงออกมานะผ่านในตลาดทุนตลาดหุ้น ไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นดาวโจนส์ S&P 500 และ NASDAQ เนี่ยสูงขึ้นมานะครับ ในขณะที่ตลาดนะครับของพวกสินทรัพย์นะที่ใช้ปกป้องนะครับ ความเสี่ยงนะหรือว่าความพลิกผันความไร้เสถียรภาพทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกอย่างทองคำเนี่ย ก็มีการ drop นะครับหรือว่าร่วงตกลงมานะครับ มันสิ่งนี้แหละครับผมจึงมาชวนคุยกันว่า นะเราควรจะเชื่ออะไรดีนะเพราะบางท่านเนี่ยเชื่อว่าเศรษฐกิจฟื้นแล้วนะเพราะว่ามันมองทางด้าน sentimental หรืออารมณ์ความรู้สึก นะมองถึงว่ากำลังใจมาความหวังมานะครับ มันจะเป็นจริงหรือเปล่า ส่วนอีกแง่หนึ่งนะครับนะในเชิง Technical นะในเชิงเทคนิคเนี่ย นะมัน ก็มีกูรูนักวิเคราะห์อยู่เหมือนกันว่าในช่วงปี 2 ปีเนี่ย มันจะมีการสิ้นสุดนะวงรอบของวัฏจักรนะครับที่เป็น เงินฝืดนะดอกเบี้ยที่ต่ำๆอยู่เนี่ยนะครับอีกปี 2 ปีข้างหน้าเนี่ย มันจะเริ่มพุ่งสูงขึ้นมานะครับ นะเพราะว่าสิ้นสุดวัฏจักรวงรอบเงินฝืดมันจะเข้าสู่ วัฏจักรวงรอบใหม่เป็นวัฏจักรเงินเฟ้อนะครับอัตราดอกเบี้ยจะขึ้น นี่แหละครับจึงมาชวนคุยกันในวันนี้นะว่า เราจะเชื่ออะไรดี นะระหว่าง Technical นะกับ Sentimental อารมณ์ความรู้สึก หลังจากที่ปีที่แล้วนะครับโควิด -19 นี่โอ้โหทำลาย เกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจการเงินเสียหายพังพินาศกันเลยนะธุรกิจขนาดใหญ่กลางเล็กเนี่ยนะมีล้มละลายก็มากนะครับล้มหายตายจากปิดกิจการไปก็ไม่น้อย นะปิดไปอย่างถาวรเลยนะครับแล้วก็มี จำนวนมากทีเดียวนะครับแต่ดูเหมือนว่าพอมาปีนี้นะครับ 2021 นะจะเกิดเป็นความหวังขึ้นมานะดูได้จากการตอบสนองนะครับของตลาดทุนตลาดหุ้น นะครับเพราะฉะนั้น วัคซีนเนี่ยนะเมื่อเทียบกับนะการวิเคราะห์ทางเทคนิคจากประวัติศาสตร์ จากไซเคิลวงรอบวัฏจักรเนี่ย นะเราควรจะเชื่ออะไรดี ในวงรอบวัฏจักรนะครับเขาบอกไว้อย่างนี้ครับว่า นะครับนับตั้งแต่ปี 1900 นะครับ 80 นะเป็นต้นมานะ วงรอบวัฏจักรเงินฝืดนะครับได้เริ่มเกิดขึ้นอันนี้คือวัฏจักรวงรอบใหญ่นะครับเงินฝืดนี่กินระยะเวลา 40 ปี เริ่มในช่วงประมาณปี 1980 81 82 เนี่ยแหละครับ แล้วเขาคาดการณ์ว่ามันจะสิ้นสุดลงนะครับในช่วงประมาณ 2022-2023 นี้ ถ้าเราดูจากกราฟก็คือเส้นสีแดงทางขวามือ นะจุดโด่งสุดของมันในเส้นสีแดงทางขวามือเนี่ย คือเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของวงรอบวัฏจักรเงินฝืดแล้วดอกเบี้ยค่อยๆต่ำลงเรื่อยๆ นะครับแล้วกำลังจะสิ้นสุดภายในปี 2 ปีนี่แหละครับ ส่วนเส้นสีแดงทางซ้ายมือเนี่ยนั่นคือวงรอบของวัฏจักรเงินเฟ้อนะครับที่อัตราดอกเบี้ยจากต่ำๆค่อยๆไต่สูงขึ้นไปถึงจุดสูงสุด นะผู้ที่ให้ความเห็นนะวิเคราะห์นี้ก็คือนะครับกูรูนะผู้เชี่ยวชาญ ที่เป็นเขาเรียกว่า macro strategist นะครับเป็นนักวิเคราะห์นะนักยุทธศาสตร์มหภาค โดยที่เขาเชื่อว่าเงินเฟ้อขนาดใหญ่นะครับที่ถูกขับเคลื่อนนะโดยการขยายการสร้างเงินเนี่ย เนื่องจากอะไรที่เขาพิจารณานะที่จะเป็นไปในทิศทางขาลง ที่ใหญ่กว่าอะไรที่เคยเห็นมานะครับในยุคหลังสงครามโลกครั้งที่2และเนื่องจากว่าการใช้เรียกว่า leverage นะครับหรือว่าสินเชื่อเครดิตนั่นเองหรือการใช้หนี้สินนั่นเองครับอย่างมากมายมหาศาลซึ่งอยู่ในระบบนะมีทั้งที่อยู่ในสหรัฐและก็ต่างประเทศ เขาบอกว่านะครับคุณกำลังจะมีบางอย่างและต่อมาคุณก็จะเพิ่มเติมการระบาดของโรคนะคุณก็กำลังจะมีบางอย่างนะซึ่ง ถ้าคุณคิดว่าปี 2009 เป็นอะไรที่ค่อนข้างใหญ่มาก คุณเดวิดฮันเตอร์บอกว่าเขาคิดว่าสิ่งนี้กำลังจะเกิดไปกว่าสิ่งนั้น ซึ่งนำไปสู่เรื่องใหญ่โตมหึมานะครับจะมีการตอบสนองเพียงอย่างเดียวที่สามารถทันเวลา นะครับถ้าคุณได้รับการร่วงอย่างเสรีในระบบการเงินทั่วโลก และสิ่งนั้นคือเงินนะครับคุณจะได้เห็นเงินที่เข้ามาในอัตราที่พวกเราไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ดังนั้นเขาบอกว่าคุณทราบดีว่าพวกเรามาสู่ถึง 7.4 ล้านล้านดอลลาร์ในบัญชีงบดุลของเฟดในขณะนี้ การคาดการณ์ของเขาก็คือว่า ด้วยการร่วงล่มครั้งนี้เนี่ยการตอบสนองซึ่งจะต้องการ นะพวกเราเนี่ยนะครับอาจจะสามารถเห็นนะบางอย่างที่เกินกว่า 20 ล้านล้านดอลลาร์ภายใน 12-18 เดือน มุมมองของคุณเดวิดฮันเตอร์นะครับบอกว่านั่นเป็นตัวเลขที่ใหญ่ใหญ่มหึมา และพวกเราจะเห็นความคล้ายคลึงกันในสัดส่วนของการตอบสนองจากบรรดาธนาคารกลางต่างๆทั้งหมดทั่วโลก เนื่องจากว่าพวกเขานะจะพยายามจัดการกับระบบการเงินที่ร่วงอย่างเสรี ซึ่งพวกเขาต้องพยายามจะหยุดมันดังนั้นนะครับสิ่งนั้นเป็นเงินจำนวนมหาศาลซึ่งนำเขาไปสู่ความเชื่อนะที่ว่าพวกเราแล้วในที่สุดนะครับ จะมีช่วงเวลาระหว่างปี 2023 ถึง 2029 หรือปีประมาณพ.ศ. 2566 ถึง 2572 เขาบอกว่าสิ่งแวดล้อมแบบเงินเฟ้อมโหฬารนะซึ่ง เขาบอกว่า นะมันจะเป็นการย้อนกลับของ 40 ปีที่แล้วนะของการที่ไม่มีเงินเฟ้อแล้วก็จะสลัดทิ้งเงินฝืดนะจุดสิ้นสุดนะครับ ดังนั้นนะครับเขาบอกว่าคุณอาจสามารถย้อนกลับไปที่อัตราเงินเฟ้อ 15-20% นะครับ ภายในสิ้นสุดทศวรรษนี้ นี่นะครับคือสิ่งที่คุณเดวิดฮันเตอร์ให้ความเห็นไว้ นะคือมันจะย้อนไปสู่วัฏจักรเงินเฟ้อนะครับแล้วเงินเฟ้อเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดขึ้น 15-20% ภายในสิ้นสุดทศวรรษนี้ และย้อนกลับไปที่พันธบัตรระยะยาวนะครับที่ 15% เช่นเดียวกันนะครับภายในสิ้นสุดทศวรรษนี้ เขาบอกเหล่านั้นคือตัวเลขที่เขาคิดว่า เหนือกว่าที่ความเข้าใจของใครๆและดังนั้นนะครับเขาบอกว่าพวกเราเนี่ยกำลังมองไปที่การเคลื่อนไหวใหญ่ นะครับเขาคิดว่า นะและสิ่งนั้นนะครับกำลังจะถูกขับเคลื่อนโดยวงรอบวัฏจักรเงินเฟ้อ หรือเงินเฟ้อมโหฬาร ซึ่งจะสร้างนะครับในช่วงตลอดทศวรรษ ดังนั้นนะครับมันจะไม่มีเงินเฟ้อมโหฬารนะครับจนกว่าพวกเราจะเข้าไปสู่การสิ้นสุด ของวัฏจักรนะครับเงินฝืดของมันเสียก่อนอันนี้ภาพนะครับ อันนี้คือมุมมองนะที่แตกต่างนะผมบอกเลยครับว่าเรื่องของวัคซีนเป็นเรื่องของ Sentimental นะครับนะเรื่องของความหวังนะครับของวัคซีนเนี่ย เป็นความหวังของผู้คนเป็นเรื่องอารมณ์ความรู้สึก จะทำให้ปี 64-65 เนี่ยฟื้นกลับคืนมา หรือว่าเราจะเชื่อ Technical การเปลี่ยนแปลงวงรอบวัฏจักรว่ามันสิ้นสุดวงรอบวัฏจักร เงินฝืดนะครับที่อัตราดอกเบี้ยเนี่ยต่ำต่ำต่ำเป็นศูนย์ แล้วภายในปี 2 ปีพลิกกลับเป็นวัฏจักรเงินเฟ้อนะครับถึงเงินเฟ้อมโหฬารดอกเบี้ยพุ่งไปเป็น 15-20% นะอัตราเงินเฟ้อขึ้นไป 15-20% นะครับณสิ้นทศวรรษนี้เลย สิ่งใดนะครับนะจะเป็นอย่างไรเนี่ยเราจะเชื่ออะไรดี มุมมองส่วนตัวผมนะครับผมถึงบอกว่าปี 64 และ 65 เนี่ยเรายัง ชะล่าใจไม่ได้ เราอาจจะดีใจนะครับที่จะมีวัคซีนดีใจว่าจะมีโอกาสฟื้นกลับมา แต่อย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับเราควรจะติดตามข้อมูลต่อไป เพราะจุดที่จะตัดสินได้ว่าเราจะเชื่อ Technical ดีหรือ Sentimental ดีนะในขณะนี้เราต้องมองกลับไปที่ Fundamental เหตุปัจจัยพื้นฐานด้วยนะปัญหาเรื่องของช่องว่างแกป โครงสร้างเศรษฐกิจการเงินที่ยังไม่มีการปฏิรูปเปลี่ยนแปลง ช่องว่างทางความมั่งคั่งที่ยังไม่รับการปฏิรูปเปลี่ยนแปลงหนี้สินจำนวนมากเมื่อเทียบกับ GDP โลกนะครับที่ยังไม่รับการเปลี่ยนแปลงและดูเหมือนจะมากขึ้น สิ่งต่างๆนี้เขาเรียก fundamental เราต้องเชื่อม 3 อันนี้เข้าด้วยกัน นะครับ Technical Sentimental แล้วก็ Fundamental เพราะนั้นสำหรับผมแล้วปี 64-65 เป็นปีที่ต้องเฝ้าดูต่อไป ยังไม่สามารถเชื่ออะไรได้นะครับนะเราต้องเฝ้าดูต่อไปติดตามข้อมูลกันต่อไปนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น และต้องเชื่อมโยงนะครับนะ3เหตุปัจจัยเข้าด้วยกันนั่นก็คือนะครับ Technical Sentimental แล้วก็ Fundamental นะครับคือเราจะต้องฟังกูรูนะครับพูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงวงรอบวัฏจักรมีการสิ้นสุดของวงรอบวัฏจักรเก่าเข้าสู่วงรอบวัฏจักรใหม่เราต้องติดตามข้อมูลข่าวสารถึงประสิทธิผลประสิทธิภาพของวัคซีนและการฟื้นคืนตัว รวมถึงต้องเจาะลึกเข้าไปถึงเหตุปัจจัยพื้นฐาน Fundamental นะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงปฏิรูปนะครับเกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้างเศรษฐกิจการเงินนะครับเศรษฐกิจที่แท้จริงคนชั้นกลางคนชั้นล่างนะครับมีงานการทำฟื้นกลับคืนมาหรือยังในปี 64 และปี 65 นะครับ เราถึงจะบอกได้เพราะ 3 ส่วนนี้ต้องไปด้วยกัน นะครับ ใครชอบนะครับฝากไลค์แชร์สนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 5.1 นะครับต้องขอขอบคุณในทุกไลค์แชร์กดติดตามฟังพิจารณาก่อนค่อยเชื่อนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ